รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์รายการที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศกับทีมข่าวคุณภาพนะครับที่จะนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองศิลปวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของชาวบ้านนะครับที่เราจะนำเสนอข่าวสารต่างๆเพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีกวนข้าวทิพย์ประเพณีมอญพร้อมด้วยนายเสวกประเสริฐสุขรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนายศิรพงศ์สิริโพธินันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีร้อยตำรวจเอกดรตีรบ ธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตนางสาวสายฝนประเสริฐสุขกำนันตำบลเชียงรากใหญ่และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธีมีพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์สิบห้ารูปสวดพระพุทธมนต์ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายมาโนชบุญอุปถัมภ์ประชาชนชาวตำบลกระแชงที่ไปร่วมพิธีกวนข้าวทิพย์กล่าวว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกวนข้าวทิพย์ตามประเพณีมอญงานบุญประจำปีของวัดตะพังการที่ได้มาทำบุญในครั้งนี้รู้สึกสบายใจและมาชมความงามของวัดตะพังที่ได้จัดงานยิ่งใหญ่มีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้และไกลเที่ยวงานประจำปีวัดตะพังโดยงานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาชมความงามของการประดับไฟที่สวยงามพร้อมมีกองบุญไว้ให้ร่วมทำบุญหลายกองทุนเที่ยวงานประจำปีที่วัดตะพัง ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ของเราหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้ผ่านทาง สี่ ช่องทางหลักเป็นประจำทุกวันแบบนี้ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์และช่องทางที่สี่ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ